สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะเนี่ยค่ะโครงการกรรณสูตริเวอร์วิลล์ค่ะตำบลวัดสำโรงนะคะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ทั้งโครงการเนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลรีวิวรอบๆโครงการให้ดูก่อนนะคะเนี่ยค่ะทั้งโครงการเนี่ยค่ะตอนนี้ว่างแค่สองแปลงนะคะคือด้านหน้าโครงการนะคะ แปลงใหญ่ค่ะเก้าร้อยสี่สิบห้าตารางวานะคะ ตรงนั้นตารางวาละ เก้าพัน นะคะ และแปลงด้านในนะคะว่างแค่หนึ่งแปลงเท่านั้นนะคะคือ แอล สามสิบหก นะคะ อันนี้บริเวณรอบๆของแปลง แอล สามสิบหก นะคะเห็นไหมคะมีลูกค้าเข้ามาซื้อพร้อมสร้างบ้านหมดแล้วนะคะ แล้วแปลง แอล สามสิบหก นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาชมค่ะ เขาอยู่ติดถนนคอนกรีตนี่แหละค่ะ ติดถนนคอนกรีตนะคะสำหรับแปลง แอล สามสิบหก นะคะเขาจะเริ่มจากหมุดตรงนี้เลยนะคะ ไปถึงด้านหลังนะเขาด้านหลังเขาจะมีความกว้างโอโถงมากนะคะ สามร้อยหกสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ สาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำพร้อมค่ะ แล้วยังมีพื้นที่เอ่อพื้นที่นะคะ สาธารณะที่ให้ใช้ร่วมกันนะคะ เกือบสิบไร่ค่ะสำหรับที่นี่ค่ะ มีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นมีต้นไม้เยอะมากนะคะ เพราะเขาอยู่ห่างจากแม่น้ำท่าจีนแค่หนึ่งกิโลนะคะ แล้วยังมีแรมนะคะสำหรับการขึ้นลงเรือค่ะ ได้ตลอดเลยนะคะท่านสามารถขึ้นลงได้ตลอดเวลาแล้วก็สะดวกสบายมากๆ นี่คือแปลง แอล สามสิบหก นะคะที่ว่างอยู่แค่หนึ่งแปลง เหมาะทำอะไรล่ะคะ สร้างบ้านค่ะ เหมาะสร้างบ้านเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านท่านมาอยู่เต็มแล้วนะคะ เพื่อนบ้านของโครงการกรรณสูตริเวอร์วิลล์นะคะ มาเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆแปลง แอล สามสิบหก มาอยู่เต็มแล้วนะคะ แปลง แอล สามสิบหก เขาจะมี ด้านหลังเขาจะมีความโอโถงค่ะเขาจะมีความโอโถงมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมาถึงหมุดตรงนี้นะคะ สามร้อยหกสิบห้าจุดสาม นะคะ จะมาถึงหมุดที่ดินตรงนี้นะคะโน่นแล้วก็ตรงข้ามไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ บริเวณรอบๆของแปลง แอล สามสิบหก นะคะ สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้เหรอคะก็วัดงิ้วรายค่ะ โรงเรียนวัดงิ้วรายค่ะ วัดสำโรงค่ะ โรงเรียนวัดสำโรงค่ะ สถานีอนามัยวัดสำโรงนะคะ วัดกลางบางพระนะคะ วัดกลางบางแก้ว ตลาดท่านาค่ะ สนามกอล์ฟรอยัลเจมค่ะ อันนี้บริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็จะมีมหาลัยมหิดลศาลายานะคะ เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา บ้านหลังนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแปลง แอล สามสิบหก นะคะ เดี๋ยวฉันจะแพลนให้ดูรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็กลับมายังแปลง แอล สามสิบหก ซึ่งจะเริ่มจากหมุดนี้เนาะ เริ่มจากหมุดนี้ค่ะ ไปนู่นเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไปนู่นเลยนะคะเนี่ยเนี่ยบริเวณโดยรอบๆนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอน ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ วางเงินดาวพร้อมทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยค่ะ ตรงนี้เหมาะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศนะคะ รีบมาค่ะว่างแค่ พื้นเล็กแปลงเล็กของเราว่างแค่หนึ่งแปลงเท่านั้นทั้งโครงการเนี่ยค่ะ ขายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ว่างแค่หนึ่งแปลงสำหรับแปลงด้านในโครงการนะคะ ตรงนี้ค่ะค่ะรีบทักกันมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ อ่า YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ